ครับสวัสดีครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้เป็น Vespa gts 150 iget นะฮะแล้วก็เป็นระบบเบรก ABS ดิสหน้าหลังนะครับ แล้วก็มีตัวหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับเป็นตัว4วาล์วนะครับ รถสภาพสวยนะคันนี้สภาพสีก็ประมาณ 90% นะครับมีรอยบังโคลนหน้าหน่อยนะ เป็นรอยจากการใช้งานทั่วไปนะครับไม่มีชนล้มนะครับ เครื่องสวยใสนะยางหน้าหลังเดิมตรงรุ่นตรงปีนะครับ น็อตครบนะฮะกุญแจชิปมีครบ2ดอกแล้วก็กุญแจรีโมทนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นไมค์10แต่งนะฮะ สามารถปรับสีที่หน้าจอได้นะครับมีทั้งหมด12สีนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ปุ่มบอกสถานะเปิดปิดใช้งานสวยนะสภาพ เครื่องเดิมนะครับข้างเดิมเงียบๆนะฮะ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับมีเลขทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะครับสำหรับคนไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ ถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ